โอเคนะ
2021 รวมพลังของคนดีแห่งแผ่นดิน รู้สึกเป็นเกียรติพัฒนาชุมชน โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหน่วยงานและประชาชนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ กิจกรรมในวันนิทรรศการผลงานความสำเร็จของงานพัฒนาชุมชน ช่วงบ่ายเป็นโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ ประเภทบ้านพักข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่3จำนวน1รางวัล และในช่วงสุดท้าย เป็นการมอบโล่
รางวัลชนะเลิศค่ะ นมัสการค่ะ วัด ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกากาญจนบุรี อำเภอเมืองกาญจนบุรีค่ะ เพศผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเด่น ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญต้นแบบในการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร2รอบนะคะ เพียงในหน้าที่ราชการแต่ต้องดูแลประชาชน
เครื่องการันตีนะครับถึงความเป็นคนเก่งและคนดีนะครับรู้สึกยินดีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในงาน มีภาวะผู้นำรู้จักตนเองควบคุมตนเองได้สติปัญญานั้นในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ ส่วนคนดีนั้นก็คือคนที่สามารถดำรงชีวิตใจและพฤติกรรมที่แสดงออกนะครับมีวินัยรักชาติบ้านเมืองนะครับหลายๆอย่างกอบกันเป็นคนดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในส่วนของ มันไม่ใช่เป็นรางวัลเฉพาะตัวมีบางรางวัลก็เป็นรางวัลคือเป็นงานที่ กรมการพัฒนาชุมชนมีความวิริยะอุตสาหะในการ มา เรื่อยๆนะครับ สำหรับข้าราชการที่เกิดคุณประโยชน์ต่อครอบครัว สังคมและประเทศชาติสืบไปนะครับนี้นะครับขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับได้ปกป้องคุ้มครอง
เลยนะคะ เป็นผู้แทนจาก เป็นประเภทบ้านพักข้าราชการค่ะ เรียนเชิญคุณรุ่งอรุณขุนทอง คุณสำเริงค่ะ คุณประดิษฐ์นะคะ การ Social Distancing รักษาระยะห่าง นะคะ ในวันนี้ เราก็